รุงซ้อนการสองสองตัวเลยนะคะเพื่อาจังน่าจะเห็นทั้งหมดนะ่ะเพราะว่ามันติดบ้านกันเลยสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้าปรากฏการธรรมชาติจังน่าจะเห็นทั้งหมดนะ่ะเพราะว่ามันติดบ้านกันเลยหลังฝนตกนะคะเนาะอีกอีกตัวหนึ่งค่อยเลือนลางแล้วนะคะเพะเื่อนๆค่อยเลือนหลากหายไปแล้วนะคะ โอ้ยงามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝังหงวยทางนนเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม <c oughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมก็ <c oughs> าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <c oughs> บ๊ายบายค่ะ่อะเพื่อนๆโอ้โห <c oughs> สวยประมาณนี้เนาะอือ <c oughs> ปรากฏก,การธรรมชาติปรากฏก,การหลังจากฝนตกนะคะเ,เพื่อนสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกนะคะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบา,บายยค่ะหลังแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะหลังจากฝนตกนะคะเนาะ สวยงามเลยอาเพื่อนเพื่อนโอ้โหสวยประมาณนี้เนาะอืปรากฏการธรรมชาติปรากฏการหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนเพื่อนสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกลงลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ำตรงไหนหรอรุง ลงกินน้ำตรงไหนเหรอจ้ารุงกินน้ำงามเทเพื่อนดูสิมีซ้อนกันเลยครับเพื่อนๆรุ่งตัวใหญ่นะคะรุ่งใหญ่มากเลยจ้าไอ้จังน่าจะเห็นทั้งหมดนะ่ะเพราะว่า <c oughs> มันติดบ,บ้านกันเลยอก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <c oughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะว่ารู้ <g ül üyor> ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <g ül üyor> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย <g ül üyor> เดินตามรุ้งสิคะวาะ่า <g ül üyor> ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <g ül üyor> บายบายคะ่ะอันงดงามนะคะนะคะเพื่อนๆจ้าสวยงามมากเลยจ้าอู้งงามจริงๆเลย ทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโนนเจริญนะคะฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจ้าลงุงลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ำตรงไหนหรอรุลงลงกินน้ำตรงไหนหรอจ้ารุงกินน้ำงามเทบางแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ อืมอาเพื่อนเพื่อนโอ้โหสวยประมาณนี้เนาะอืมปรากฏการธรรมชาติอันงดงามนะคะนะคะเพื่อนๆจ้าสวยงามมากเลยจ้าคืนตื่นเช้ามาปรากฏการรุงร้งรุ้งซ้อนการสง สองตัวเลยนะคะอันงดงามนะคะนะคะเพื่อนๆอนจ้าสวยงามมากเลยจ้าค่ะนเพื่อนๆจ้าโคงๆๆๆๆ้งโค้งโค้งคงคงงลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้าปรากฏการธรรมชาตินะก็าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบายบายคะ่ะหลงแล้วนะคะที่อยุ่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะ ค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะอืมเจริญนะคะฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจ้ะก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้ <c oughs> งางๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเดินตามร่้สิคะว่าเรื่อนดูซิ มีซ้อนกันเลยคร่ะเพื่อนๆรูงตัวใหญ่นะคะรูงใหญ่มากเลยจ้าทางโน้นมองไม่เห็นเนาะมันติดบ้านเสียดายจัง <c oughs> ไม่เห็นทั้งหมดเนาะผูเสียดายดาแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะอื้อ กฎการหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกมาหลังฝนสวยงามประมาณนี้นะคะรุง่งกินน้ำงานแท่า<ม>คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจะคืนตื่นเช้ามาปรากฏการรุงร้งรุ้งซ้อนการสง สองตัวเลยนะคะก็เลยไม่เห็นทั้งหมดเนี่ยเห็นตรงที่ลงลงหลักคาอืมปรากฏการธรรมชาติอันสวยงามนะคะเ,เพื่อนๆสวยงามนะคะเ,เพื่อนๆจ้ะปรากฏการหลังฝนตกเนะะะาะจะาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ,ะบ๊ายๆค่ะจะจังมาจจะเห็นทั้งหมดนะ่ะเพราะว่า มันติดบ้านกันเลยค่นะน้เพื่อนจ้าโคง้ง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 โค้งลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนเพื่อนจ้าปรากฏการธรรมชาติก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม้ารนี้ลงที่ต้นกล้วยเด้ตามรุ้งสิคะมเพื่อนดูซิมีซ้อนกันเลยครับเพื่อน รุงตัวใหญ่นะคะรุงใหญ่มากเลยจ้าโอโ้ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <c oughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเดินตามรุงสิคะวะันเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหมเ <c oughs> ข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมรุลงลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ําตรงไหนเหรอรุลงลงกินน้ําตรงไหนเหรอจ้า รุงกินน้ำงามแทก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมก <c oughs> ารข้างนี้ลงที่ต้นกล้วยเดินตามรุ่งสิคะวันจเจริญน,นะคะฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจังแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ เอ้ยง้งามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝัง้วยทางนนโน้นก้ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเดินตามรุ้งสิคะวเ <c oughs> ดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหมเข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมูง <c oughs> ามจริงๆเลย ทางนี้ลงไปกินฝังห้วยทางโน,โน้นกดการหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกมื้คะนะค้อเพื่อนจ้าโค้งโค้งโคโคโคงคคงลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้าปรากฏการธรรมชาติคืนตื่นเช้ามาปรากฏการรุ้งรุ้งซ้อนการสง องตัวเลยนะคะเพื่อนๆเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหมเข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมว่าหลังฝนสวยงามประมาณนี้นะคะรุงกินน้ำงานแท้อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะัเพื่อนๆจ้าคะนเพื่อนจ๋าโค้ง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 ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ปรากฏการธรรมชาติเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหมก <laughs> ้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมเอ็เจริญน,นะคะฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบันห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจันะคะเพื่อนๆสวยงามน,นะคะเพื่อนๆจ้า ปรากฏการหลังฝนตกเนอะเจริญนะคะ